สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับผมก็วันนี้มาพูดคุยกันนะฮะ ก็มีประเด็นที่เพิ่งจบลงไปสดๆร้อนๆเลยนะนะฮะ ก็อาจจะประมาณสักชั่วโมงนึงก่อนหน้านี้นะฮะ กับชัยชนะของ เอ็น อี ซี Red Rocket นะครับ ทีมของอัจฉราพรคงยศดาวตบสาวไทยที่สามารถคว้าแชมป์นะฮะวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นหนึ่งของญี่ปุ่นมาครองได้นะฮะ เป็นสมัยที่สองติดต่อกันของทีมนะนะฮะ แล้วก็เป็นสมัยแรกของน้องเพียวด้วยนะก็วันนี้เดี๋ยวมาสรุปแล้วกันนะฮะสำหรับวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นหนึ่งของญี่ปุ่นที่จบลงไปแล้วนะครับผมเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะ ซึ่งก็ถือว่าโอ้โหสนุกสนานมากเกมในคู่ชิงชนะเลิศนะฮะการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะวันนี้นะครับวันที่สามมีนาคมเนี่ยเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันแทบจะเรียกว่าเปลี่ยนเกือบทุกๆปีอยู่แล้วนะครับผม บางปีก็ไม่มีนัดชิงชนะเลิศบางปีมีนัดชิงชนะเลิศแมตช์เดียวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยรูปแบบการแข่งขันของเขานัดชิงชนะเลิศก็อย่างน้อยจะมีนัดชิงชนะเลิศนะครับส่วนจะเล่นหนึ่งนัดหรือสองนัดอันนี้แล้วแต่นะซึ่งมาช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศเพียงแค่นัดเดียวนะครับผมแล้วก็ในปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสี่นัดชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างทีม เจ ที Marvelous นะครับผมลงสนามพบกับ เอ็น อี ซี Red Rocket นะครับโดยที่ เจ ที Marvelous เนี่ยเป็นแชมป์ในฤดูกาลปกตินะครับปีนี้เนี่ยพวกเธอลงเล่นในฤดูกาลปกติ ยี่สิบสอง เกมเนี่ยชนะมาทุกเกมแล้วก็เล่นในรอบรองชนะเลิศก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้เท่ากับว่าพวกเธอชนะมา ยี่สิบสาม เกมติดต่อกันนะครับถ้าชนะในนัดชิงชนะเลิศจะกลายเป็นแชมป์ ด้วยสถิติไร้พ่ายนะครับ ยี่สิบสี่ เกมติดต่อกันซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่าโอ้โหถ้าทำได้มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับแต่ทั้งนี้นะครับมันก็ยังมีสถิติที่มันยังเป็นอาถรรพ์ <laughs> คือมันไม่เชิงเป็นอาถรรพ์หรอกมันเคยมีคนที่เกือบจะทำได้เหมือนกับ เจ ที นี่แหละนะครับซึ่งก็คือโทเรแอโร่นะฮะเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยที่ปีนั้นเนี่ยโทเรทำสถิตินะครับชนะในฤดูกาลปกติ ยี่สิบเอ็ด เกมจริงๆมันต้องเล่น ยี่สิบสอง เกมนะแต่ว่าปีนั้นมันยังอยู่ในสถานการณ์โควิดมันมีบางเกมที่ยกเลิกไปนะครับเลยทำให้โทเรชนะ ยี่สิบเอ็ด เกมติดต่อกันนะครับแล้วก็มาเล่นรอบรองชนะเลิศก็ชนะได้แต่นัดชิงชนะเลิศก็แพ้ให้กับ เจ ที นี่แหละนะฮะซึ่งตอนนั้นทัดดาวยังอยู่นะครับยังเล่นให้กับ เจ ที อยู่ก็แพ้ไปน่าจะ ศูนย์สาม เลยนะครับทำให้ โทเรก็กลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นสถิติที่ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่กับการที่ชนะมาตลอดทั้งฤดูกาลปกติแต่ก็มาแพ้ในนัดชิงชนะเลิศนะครับผมซึ่งปีนี้ เจ ที ก็ถือสถิติคล้ายๆกันไว้นะครับซึ่งคู่แข่งของทาง เจ ที นั่นก็คือ เอ็น อี ซี Red Rocket ทีมของเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับซึ่งเพียวเองย้ายไปเล่นที่ลีกญี่ปุ่นเป็นปีแรกนะครับผมก็อย่างที่เราทราบกันเนาะก็ย้ายมาจากลีกตุรกีนะแล้วก็มาเล่นกับ เอ็น อี ซี ในปีนี้แล้วก็ผลงานของ เอ็น อี ซี เองก็เป็นรองแชมป์ในฤดูกาลปกตินะครับแล้วก็มีแมตช์แพ้ทีมโน้นทีมนี้บ้างแต่ที่แน่ๆก็คือแพ้ เจ ที ในฤดูกาลปกติทั้งอ่าสองเกมเลยนะครับทั้งเกมเหย้าแล้วก็เกมเยือนแต่ว่า เอ็น อี ซี ก็ยังสามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้ในรอบรองชนะเลิศกลับมาเข้าชิงชนะเลิศอีกครั้งหนึ่งซึ่ง เอ็น อี ซี เนี่ยเป็นแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วนี่ชนะโทเรใน ไปได้ สามสอง ในรอบชิงชนะเลิศนะครับผมก็สำหรับเกมในนัดชิงชนะเลิศนะฮะโอ้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกมากผู้ชมใน สองพันแปดร้อย กว่าคนนะฮะก็สนามแข่งขันนี่คือแข่งกันที่ทากาซากิอารีนานะครับในจังหวัดกุนมะเพียวเนี่ยอัจฉราพรได้ลงสนามเป็นตัวหลักนะครับคู่กับโคกะสรีนะนะครับแล้วก็มีตัวเซตก็คือซึคดะนะครับผมเบอร์สามนะ รวมไปถึงผู้เล่นบอลเร็วนะครับผมอย่างยามาดะนิจิกะด้วยนะครับแล้วก็ผู้เล่นต่างชาติก็คือดานี่ดูนะครับเป็นดาวตบจากสหรัฐอเมริกานะครับตำแหน่งบีหลังมือซ้ายด้วยนะฮะขณะที่ทางฝั่งของ เจ ที เนี่ยนะฮะก็คือผมไม่ค่อยได้ดู เจ ที เล่นในฤดูกาลนี้นะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเธอก็จะมีฮายาชินะครับเล่นหัวเสาเนาะก็จะคู่กับทางด้านของธนากะมิซุกิซึ่งเป็นหัวหน้าทีมนะครับเป็นหัวหน้าทีมเบอร์หกนะธนากะก็สองคนนี้สลับกันแต่ว่าปีนี้ปีหลังเขามีทางด้านของดานี่ดูกลับมานะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ฟอร์มดีนะฮะในการเล่นให้ทั้งทีมชาติแล้วก็ในสโมสรฤดูกาลที่มันผ่านมานั่นก็คือ นิชิกาวะยุกินะครับผมเบอร์หนึ่งนะแล้วก็เขาก็สลับกันนี่แหละนะครับแมตช์นี้ก็ให้ทางด้านของนิชิกาวะเนี่ยได้เล่นก่อนนะครับแล้วก็คู่กับทางด้านของธนากะหัวเสานะแอนนี่ดูนะครับปีหลังจากอเมริกาก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงซึ่งตอนแรกเนี่ยดานี่ดูแล้วก็แอนนี่ดูเนี่ยตอนนั้นผมนึกว่าเป็นญาติกันนะแต่พอไปดูข้อมูลข้อมูลแล้วก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกันแค่หน้าเหมือนกันนามสกุลเหมือนกันแล้วก็ตีมือซ้ายเหมือนกันเฉยๆ หรือถ้าใครมีข้อมูลบอกว่าเป็นญาติกันก็แจ้งมาหน่อยแล้วกันนะฮะซึ่งจริงๆผมก็รู้สึกแปลกนะคือแบบหน้าตาเขาคล้ายกันมากนะฮะแล้วก็ตีตีมือซ้ายเหมือนกันนะไอ้ไอ้พวกนี้อาจจะบังเอิญนะฮะแต่หน้าเหมือนกันนามสกุลเหมือนกันนี่มันไม่ได้เป็นญาติกันก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะฮะอ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นตัวหลักของทาง เจ ที ในฤดูกาลนี้ก็คือจาจ้าเซนติโกนะครับบอลเร็วทีมชาติฟิลิปปินส์นั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับเกมในนัดนี้นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าสูสีมากนะครับเกมในเซตแรกเนี่ยทั้งสองทีมเล่นได้ค่อนข้างดีแต่ว่า เจ ที จะค่อนข้างทำเกมรุกได้ดีกว่านะครับผมประสิทธิภาพในเกมรุกค่อนข้างดีแล้วก็เป็นฝ่ายออกนำตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วก็คือนำได้ตลอดนะช่วง สองสาม คะแนนสองคะแนนสามคะแนนนะฮะ เอ็น อี ซี ก็ไล่มาเหลือหนึ่งคะแนนสองคะแนนบ้างนะฮะก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ช่วงนะครับผมแต่ว่าจนกระทั่งตอนท้ายเนี่ยทางด้านของ เจ ที นำน่าจะสักยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้ามั้งนะฮะแต่ว่าทาง เอ็น อี ซี ก็ไล่ตีเสมอได้นะครับยี่สิบเอ็ดเท่าหลังจากนั้นก็เกมก็เปลี่ยนเลยกลายเป็นทางด้านของ เอ็น อี ซี ที่ทำได้ดีกว่าในช่วงท้ายเกมนะครับเป็นฝ่ายขึ้นนำตลอดจนกระทั่งสามารถเอาชนะไปได้นะครับที่คะแนนยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้าขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เซตนะครับผมเข้าสู่เกมในเซตที่สองเนี่ยลูกเกมก็ยังเหมือนเดิมนะเกมทางด้านของ เอ็น อี ซี เนี่ยยังเป็นเป็นรองอยู่ในช่วงต้นๆเกมนะฮะ เจ ที ก็เล่นได้ดีนะครับผมก็ขึ้นนำไปเรื่อยๆจนกระทั่งลักษณะเกมในเซตสองเนี่ยมันคล้ายๆกันกับเซตหนึ่งเลยนะนะฮะช่วงที่ เจ ที ออกนำ สองสาม คะแนนในช่วงท้ายๆแต่ว่า เอ็น อี ซี ก็ไล่ตามตีเสมอได้นะครับแต่ว่าช่วงแต้มดิวเนี่ยหรือว่าแต้มช่วงท้ายๆเนี่ยเป็นทางด้านของ เจ ที ที่ขึ้นนำก่อนได้เปรียบก่อนนะเป็นฝ่ายได้เปรียบก่อนมีโอกาสจะปิดเซตได้แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับช่วงท้ายเกม เอ็น อี ซี ก็มาได้เกมรุกจากโคกะนะตอนนั้นขึ้นล็อกหน้าพอดีนะฮะแล้วก็สามารถทำคะแนนได้จนกระทั่งชนะไปนะครับผมสามสิบสองต่อสามสิบนะครับขึ้นนำไปสองต่อศูนย์เซตซึ่งพอนำไป สองศูนย์ นะก็ <laughs> เหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นต้นตำรับแล้วกันนะฮะเป็นต้นตำรับที่ทำให้เมืองไทยเรามา inspiration นั่นก็คือพักมีการแสดงคอนเสิร์ตระหว่างการแข่งขันนะ <laughs> ก็ให้นักกีฬาเข้าไปพักผ่อนนะครับดารงดาราก็มาร้องเพลงกันตามปกติซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบนะที่ทำให้ไทยลีกเราเอามาเป็นแบบอย่างนะฮะในการที่เราก็เอานักแสดงนักร้องนะมาร้องเพลงระหว่างจบเซตสองนะครับการว่าพอหลังจากที่ร้องเพลงกันเสร็จนะฮะนักกีฬากลับมาลงสนามกันต่อโอ้โหกลายเป็นแมตช์ที่นะครับจากสองเซตแรกที่เกมค่อนข้างสูสีกันอยู่พอเข้าสู่เกมเซตที่สามเนี่ยกลายเป็น เจ ที ฮึดขึ้นมาแบบสุดยอดมากนะครับประสิทธิภาพในเกมรุกก็ดีอ่ารวมไปถึงทาง เจ ที ก็มีการปรับเกมด้วยนะครับเปลี่ยนเอาทางด้านของฮายาชิลงมานะฮะเบอร์สองนะแทนที่ทางด้านของธนากะซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากสำหรับทาง เจ ที นะครับออกนำไปตั้งแต่ช่วงต้นๆเกมแล้วก็นำห่างด้วยในช่วงกลางเกมก่อนที่จะชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบหก นะฮะก็ไล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งต่อสองเซตเกมเหมือนจะค่อนข้างสนุกแล้วก็อาจจะมีลุ้นในเซตที่ห้านะแต่พอเข้าสู่เกมในเซตที่สี่เนี่ยกลายเป็นว่า เอ็น อี ซี กลับมาสู่เกมของตัวเองได้นะครับหลังจากที่ช็อตไปนะฮะหลังจากหลังจากไปฟังเพลงมาแล้วเกมมันช็อตไปนิดนึง <laughs> กลับมาในเซตสี่เนี่ยโอ้เล่นดีมากนะครับ เอ็น อี ซี กลายเป็นฝั่งของ เจ ที ที่มีข้อผิดพลาดกันเองนะฮะเกมรุกเริ่มที่จะทำไม่ได้ตามที่ต้องการและก็กลายเป็นทางด้านของ เอ็น อี ซี ที่กลับมาขึ้นนำนะฮะแล้วก็โอ้นำห่างด้วยเกมคล้ายๆกับในเซตสามเลยนะครับแต่กลับฝั่งกันคราวนี้เป็น เอ็น อี ซี ที่ได้เปรียบแล้วก็เซตที่สี่เนี่ยบอลมันขาดไปเลยนะครับก็เป็น เอ็น อี ซี ที่ชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด คะแนนนะครับก็เลยทำให้ทาง เอ็น อี ซี Red Rocket ก็คว้าแชมป์วอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นหนึ่งนะฮะไปครองได้นะฮะเป็นสมัยที่สองติดต่อกันแล้วก็เป็นสมัยที่เก้าของทีมด้วยนะครับผมต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆสำหรับ เอ็น อี ซี ในฤดูกาลนี้นะฮะ ที่สามารถคว้าแชมป์วีลีกมาครองได้สำเร็จนะครับผมรวมไปถึงยังเป็นการทำให้เอ่อ เจ ที นะครับไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ด้วยผลงานไร้พ่ายไปครองได้นะครับผม เจ ที เนี่ยทีมเก่าของทัดดาวแล้วก็แก้วกัลยานะฮะรวมถึงพี่ออนนะยุคเก่านะฮะซึ่งก็เคยได้แชมป์ลีกสูงสุดล่าสุดก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าพวกเธอก็ยังเป็นทีมหลักตลอดนะเข้าชิงตลอดเข้าสู่รอบลึกๆตลอดแต่ว่ามาในฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายที่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับผม เอ ดี ซี ก็คว้าแชมป์ไปครองก็เลยทำให้ เพียวนะครับอัจฉราพรนะครับเป็นนักกีฬาคนไทยคนที่สามนะครับต่อจากแก้วกัลยานะฮะแล้วก็ทัดดาวที่สามารถคว้าแชมป์วอลเลย์บอลวีลีกของญี่ปุ่นมาครองได้นะครับผมนะฮะแก้วกัลยาก็ได้กับ เจ ที เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะฮะทัดดาวก็ได้กับ เจ ที เช่นเดียวกันในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด รวมไปถึงอัจฉราพรยังเป็นนักกีฬาคนไทยนะครับที่สามารถคว้าดับเบิลแชมป์นะในลีกญี่ปุ่นมาครองได้ด้วยนะฮะซึ่งก็ต่อจากทัดดาวนะครับที่ทำได้กับ เจ ที เมื่อฤดูกาลนั่นแหละนะครับ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยที่ปีนั้นเนี่ย เจ ที ได้แชมป์ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระจักรพรรดินีนะครับผมมาก่อนเมื่อช่วง ปลายปี สองพันยี่สิบ แล้วก็มาได้แชมป์วีลีกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ได้เป็นดับเบิลแชมป์ไปนะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านของเพียวเองยังมีลุ้นในการคว้าแชมป์ที่สามนั่นก็คือ V Cup นะครับปีนี้ V Cup กลับมาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็จะแข่งขันในสัปดาห์หน้าเลยนะครับ เอ็น อี ซี ก็ยังคงมีลุ้นแชมป์ที่สามของเพียวอยู่นะฮะถ้าทำได้ก็จะเป็นทริปเปิลแชมป์เป็นคนแรกเลยนะครับผมก็รอลุ้นดูว่าจะเป็นยังไงแต่มันว่าพูดถึงเกมในนัดชิงชนะเลิศเนี่ยผู้เล่นทำแต้มสูงสุดนะครับของเกมนัดนี้เป็นทางด้านของแอนนี่ดูนะครับของ เจ ที Marvelous นะครับทำไปได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด คะแนนด้วยกันรองลงมานะครับเป็นโคกะสรินะของ เอ็น อี ซี นะครับทำไปได้ ยี่สิบหก คะแนนส่วนอัจฉราพรในนัดนี้ทำไปได้ทั้งหมด สิบเจ็ด คะแนนด้วยกันนะครับก็ต้องว่าเป็นแมตช์การเล่นที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมสำหรับทาง เอ็น อี ซี นะครับมาสามารถพิชิตได้ในนัดชิงชนะเลิศทีเดียวก็คว้าแชมป์ไปครองได้นะครับอ่ะแล้วก็ เอ็น อี ซี ก็ยังจะเป็นตัวแทนของญี่ปุ่นนะครับไปทำการแข่งขันในศึกสโมสรเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะ อ่ะส่วนอันดับอื่นๆของวีลีกในฤดูกาลนี้นะครับอันดับที่สามเนี่ยเป็นไซตามะอาเคโอเมดิกส์นะครับที่เอาชนะโตโยต้าออโตโมติกควินซี่ของหัตถยามรุงสุขไปได้สามต่อศูนย์เซตนะครับส่วนอันดับที่ห้านะครับเป็นทางด้านของเดโซอาริบีนะครับเอาชนะ ฮิซาบิสึสปริงของชิตพรกำลังมาศไปได้สามต่อศูนย์เซตอ่ะโดยสองคู่นี้เล่นกันไปเมื่อวานนี้นะครับวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะ อ่ะยังไงก็แล้วแต่ก็แสดงความยินดีกับน้องเพียวด้วยนะครับที่สามารถคว้าแชมป์วีลีกมาครองได้ในฤดูกาลนี้นะครับกับทางด้านของ เอ็น อี ซี Red Rocket นะฮะก็น่าจะเป็นแชมป์ลีกต่างประเทศครั้งแรกของเพียวด้วยนะอ่าก่อนหน้านี้เพียวก็เคยคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกนะฮะกับซูพรีมมาแล้วนะครับเมื่อ ฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด รวมไปถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบ ด้วยนะฮะที่เพียวสามารถคว้าแชมป์กับซูพรีมในไทยแลนด์ลีกมาได้นะฮะแล้วก็นี่เป็นแชมป์แรกของเพียวในการไปเล่นลีกต่างประเทศหลังจากที่เคยไปเล่นที่อินโดนีเซียมานะครับเคยไปเล่นที่ ตุรกีมาสองปีนะฮะแต่ว่ามาอยู่กับ เอ็น อี ซี ปีนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับน้องเพียวสามารถคว้าแชมป์ลีกญี่ปุ่นมาครองได้สำเร็จนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่จบนะครับคือลีกก็จบไปแล้วแต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งรายการก็คือบอลถ้วย V Cup ซึ่งจะเริ่มในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงเกม V Cup อีกทีในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาพูดถึงเกมของ เอ็น อี ซี นะครับที่สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นมาครองได้สำเร็จยินดีกับน้องเพียวแล้วก็ เอ็น อี ซี ด้วยโดยเฉพาะน้องโคกะนะครับผม อ่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเราเล่ของเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ